Y8 ล่าสุดคว้า 2 รางวัลแห่งปี Business Product of the Year Award 2022 และ Thailand Top SME Award 2022 ชูผลงานวิจัยจากสถาบันระดับโลกอย่าง spincontrol Asia การันตีคุณภาพผลิตภัณฑ์ วัจนา รื่นพิทักษ์ หญิงแกร่งแห่งวงการเครื่องสำอาง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทยังเอทคอร์ปอเรชั่นจำกัดนำมาสู่ความสำเร็จของการสร้างผลิตภัณฑ์ดูแลผิว ภายใต้แบรนด์ Y8
หัวใจหลักของ Y8 คือนวัตกรรม Innovation สินค้าต้องหนึ่งเลยคือตั้งแต่ ingredient นะคะ ingredient เนี่ยต้องทรงคุณค่า แล้วต้องเป็น ingredient ที่เราคัดสรรจากทั่วทุกมุมโลก ว่ามันดีที่สุดแบบมีงานวิจัยรับรองนะคะอันที่สองเลยก็คือมันต้องมี certificate ผิวอ่อนแอแพ้ง่ายต้องใช้ได้ไม่มีสารปนเปื้อน และสารก่อระคายเคืองในสกินแคร์เรามีส่ง test SGS ด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณภาพต้องเหนือราคา เราอยากที่จะทำสกินแคร์ที่ให้คนที่เขาแบบมีปัญหาผิวในประเทศไทยมันเข้าถึงได้อะเราอยากเปลี่ยนแปลงวงการออนไลน์ ยกระดับสินค้าออนไลน์ให้ทุกคนรู้สึกว่าคือเขามั่นใจที่จะใช้สินค้าออนไลน์ ให้ผู้บริโภคเขาตระหนักถึงการแก้ปัญหาผิวอย่างถูกต้อง การเลือกผลิตภัณฑ์อย่างไร เพื่อทำให้เขาได้ประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่เขาจะได้ ในงบที่เขาแบบจ่ายได้อย่างเงี้ยค่ะ